ครับสวัสดีครับช่องสอเพิ่มพูนนะครับวันนี้เราพามาพบกับอีแต๋นนะครับเป็น6ล้อใหญ่นะครับผมสำหรับคันนี้ เป็นเครื่องฮีโน่นะครับผม K300 นะครับผมเจ้าของแจ้งมา กระบะยาว4 เมตรนะครับผมกระบะยาว4 เมตรกว้าง2 เมตร 10นะครับคัสซี10 นิ้วเลยครับผมคันนี้นี่ครับใหญ่จริงๆครับผมเป็น6ล้อนะครับผมเพลาลอยนะครับผม เครื่องฮีโน่นะครับผมเครื่อง6สูบนะครับผมนี่ครับสภาพพื้น ใครหาใช้งานอยู่นะครับผมคันนี้เจ้าของแจ้งมานะครับผมราคา คุยกันได้ครับผมสำหรับคันนี้ นี่ครับ กระบะเปิดข้างได้นะครับผมพื้นเหล็กนี่ครับสำหรับคันนี้ถือว่าพร้อมครับผม เครื่องติดนะครับผมใช้งานได้เป็น เครื่องฮีโน่นะครับผม6สูบนะครับสำหรับคันนี้ ใหญ่ยาวกันเลยครับคันนี้สำหรับคันนี้ สนใจทักได้นะครับผมเจ้าของฝากขายครับสำหรับคันนี้นะครับ สนใจ ทักมาได้นะครับที่ช่องสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการนะครับขอบคุณครับ